สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนมานอกโอ้มาเขียวเนี่ยครับโอ้นี่เล่นเฟซ
ก่อนซาหาไลน์ก่อน
เออสหไลน์
ซาหากลุ่มหาหมู่ก่อน
ไลน์ไลน์ที่ไหนครับ
ไลน์ไหนบ่ฮู้เจ้า บ่ได้จำได้เหรอ
ห้ามไลน์ที่ตอกหนาตาเสิร์ช เนาะ
บ่ได้จำได้
โอ้ดูนี่แล้วเนาะรับรอง ครับวันนี้ว่าเขียวจะมาแนะนำสูตรแกงผักกาด เมนูวันหยุด ผักกาดเมืองเขาเนี่ยแหละครับผักกาดคิวเนี่ย ใส่ป่าจะเลาะ
วันนั้น
ไอ้ดูไอ้บุญ
เบียร์
จะได้น่ะ
เอาบังอ่ะ
ไม่ใช่เขียวเนาะ โอ้เดี๋ยวโขยใช่เขียวแซดกับมัน
มาเอาเลย
ไปบุ๊บละบุ๊บได้
<laughs> เลยเจ๋งก่อน
เนี่ยนะ
ไอ้บุญจะแนะนำน้ำพริกนะครับ
ว่ามันเจอกับปลา
ให้มีอย่างห่วงครับ
เมื่อแห้งก็เมื่อว่าถึง
เอากะปิก่อนเนาะกะปิ
ครับ
แล้วยืนจึงวันไปหน่อย
จะไข่
ครับ
ชูรสรสดี
เลยเอาบังอ่ะ
คุณจัดการด้วย
หอมแดง
เขียวพอคิ้วก็เขียว
ครับ
หอมขาวแล้วก็พริก
ผมไปเที่ยวกัน
เหมือน
แต่พริกขี้หนูเนาะ
ได้อะ พริกขี้หนู
อย่างนี้เผ็ด
คือจบเลย
ครับนั่นแหละจบเลย
ตัวนี้อ่ะ
เนี่ยแกงใส่ปลาจะเลาะหรือปลาช่อนหรือปลาหลิมเนี่ยเนาะ
เอาบังไอ้จองอังอ่ะไอ
ห้องได้หลายอย่าง
แต่มีนี่แห่หน่อย
้
โอ้น้ำปลาร้านะครับปลาร้าต้องใส่ตุย
ปลากล้วยอ่ะ
นี่เป็นผักกาดคิวหรือผักกาดเมืองนี่กับลาบกับซ่านี่สุดยอดนี่นะ
ปลาตรงนี้อ่ะ
พอยังวาซาบิเมืองไทยเนี่ย <laughs> ลองวัดเตะนะครับ
ยังอยู่ตรงนี้
อีกา
แก
มือน้ำพริกต้องเนียนนัก
ไม่เห็นวะ
ตอนมายามมัน
ทำแห้งได้เดี๋ยวมันจะกระเด็น
แต่
เดี๋ยวมันแตกก่อน
โอ้เดี๋ยววันแน่จะซื้อเป็นตาใหญ่ๆมือนะไอ้เด้อ
เนื้อตาใน นักกินได้ใจ
แล้วก็โดนละเตือละ
ไม่ เป็นดัง
<laughs> ตีควบตาแล้วก็ตับน้ำพริก <laughs> รู้สึกแน่โอ้ตึกเหมือนได้นะครับ
นะผู้จัดการเขาเนี่ย
<laughs> ก่อนเปิดวางก่อนเปิดวางไข่
ปะแน่แน่
ยา
หัวเออนี่นะครับตี
แก้ปวดแก้
ประจำตำแหน่งอยู่เนี่ย
สำหรับน้ำพริก
นี่
ไว้ที่อื่นก็บดี ตีเนี้ย
เป็นน้ำนะแก้เป็น
จับตำแหน่ง
เนี่ยนะ
<laughs> นี่ก่อนเซลไอ้เบิร์นิกา
ไหวมันเดี๋ยวนี้เหรอ
แกโทรมาปุ๊บตา
จะหมดแล้วนะ
ไปกินอะไร
โอ้ครับคุณป้าว่าไหว้แล้วพี่ครับ
แย้มกว้าง
เพราะว่า
วิธีการ
ผัดเพกรรมมันจ้าเนาะ
นั้นเด็ด
ตรงน้ำก่อนโอ้
ผักกาด
เออเวลาการ
น้ำเลย
ได้ผักกาดเมืองมาแล้ว
ตรงน้ำก่อน
ป้าบอกว่าอ่ะ
ตกอีกอย่างนะเจ้า
ใบเตย
มันย่อเอี่ย
อ๋อ ครับมันย่อ
กับใบมะกรูดมันโตเลย
เจ็ดเจ้าคนนะเจ้าฟักอะ
เจ้าเหรอ
เดี๋ยวจะเสิร์ชอีก
นี่นะ
อ๋อ
มันจะอ่อน
เวลาแข่งมันครับ
เวลาแกงเจ้ามันจะอ่อน
ครับ
เนี่ย
เมนูมาแล้ว
เนี่ย
บดาแซ่บกันหมดไปไหนหมด
เจ้านี่ก็เซตวิธีแล้วเนาะ
ครับ
ฮะ
นี่ล้างสะอาดก็มาทำอี้เนาะ
ไปหมดอ่ะ
เจ้าล้างสะอาดก่อนนะ
ครับ
ถ้าบ่ล้างมันจะเป็นขี้ทราย
โอ้ เออไอ้บ่าวรอจิ้มเนอะแกงผักกาด
นี่
ตกขยอ
เดี๋ยวซื้อ
ตกขยอจกผักกาดนะ
วันนี้ว่าจะโค้แฮมไก่วันนี้ไอ้เสื้อขาวผิดเก้า อย่างลงรถป้อมได้
ลืมบอกเตี้ย
มันใหม่บ่
เฮ้ย
นั่นแหละตาย
เดี๋ยวถ้าไก่เขาจามก้านกันกะ
เออปล่อยหายดีๆก่อน เนาะ
ไก่เขาชนะอยู่กี้
เออ แกได้เซ็ตเก็บไผ่ก้าน
ไก่เขาประกาศชักโขกะ
แม่กัน
โอ้อันอย่างก็ไก่ปลาก่อยนี่ไปลืมนะครับเนอะเอามาให้ตาเสือสักตัวสองตัวไก่น้อยๆก็ได้เนาะ
ไหนไก่ปอกไว้อยู่ไหนนี่
ก่อนเปิดวางนี่ก็ไข่ได้ขนาด
มาหล่อไม่ว่าไกลมาหล่อนี่ครับ
เอ๊ะนั่นแหละมาหรอ พูดเลยกะ โอ้เจธรรมดาเนอะหุ่นนี่นะ บนห้องว่าขี้ไก่
ขี้ไก่ชน
เออ คนที่บ้านบอกนะครับ มึงเออเนี่ยมันได้เล่นประจาง
ต้มอย่างเดียวเนาะ
โอเค ครับ ต้มอย่างเดียว
เมื่อเตี๋ย
ต้ม
นี่ไก่เหมือนกับเล่นบอลแบบใช่คนละอย่างกัน
เตี๋ยมา
อี
เตี๋ยมาหล่อเตี๋ยหู้จักเพราะว่าไปเคยไปยับไก่
อ๋อ เจ้าหน้าที่ไปจับไก่
ยับเจ้าบ้านเด็กอะ
มาหล่อในตัวประมาณ8,000ตอนนั้นถึงไปยับ
ยับไก่แล้วว่ายับเจ้าบ้านเด็กอะ
ฮะ อย่าปดอ่ะคนที่เล่น ถ้าผิดกฎหมายเนาะ ครับ
นั่นไง
เต็มใจเลยเปิดได้ตีนะหนาเนาะ
เป็นยัง
เดี๋ยวจะซ้ออันห่านดีๆมาคือไอ้บุญพี่เขาต่ำ
วันครับ ขอนแขนเบาไปอยู่เหรอ
ฮะ
เออไปเบาอย่าง
แกนเบา
พี่แกเบาเบา
ได้แล้ว
อาเจือหน่อย
บะเหลียวบะเล็กเลยพอตองพี่แก
เออ
เออนี่ก็
ยังไม่ใช่
ใส่แกงนี้เจ้านี่
โอ้ แม่นเนาะ มันนี้เลือกแล้ว
ปวดปวด
แกงว่าการเอามาให้มันนี่มุมมา
นอนนี่ปวด
ครับ
ได้แล้ว
เออ
แต่เอาหน่อย
แล้วห้าละไอ้มันได้ใส่แต่ครับ
ไปเจ้าหมดเป็นโน่นนะ
ใส่หม้อ
อ๋อใส่หม้อ
ค่ะเดี๋ยวใส่หม้อมันก็ได้
อ๋อ
ของโมริยาเนี่ย
มันหลายสูตร
แต่ผมสอน
นี่
น้ำพริก
ก่อนเพื่อวางกับเซลไอ้นี่กะ
คือแม่นเนาะ
ปู่เชียงรายนะครับ
ว่าของมันเนี่ย
ช่วงนี้แกประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ติดตามเดินเหลาใส่ไว้
แต่ก็บาดเจ็บหนัก แต่รถเสียหาย
หมด
ก็เป็นห่วงนะครับเนอะปู่เชียงรายโดยรู้ช่วงนี้ก็
น้ำไม่เยอะเหรอเนี่ย พอแล้วใช่ปะ
น้ำ
เดี๋ยวว่างๆไอ้จะไปหานะครับทีมงาน
เขาเนี่ยหนูแข็งเบี้ย
ฮักกันทุกคน
กระ นักว่าเป็นโรคอย่าง
ยังไงครับไอ้เดี๋ยวนี้
ใส่หม้อกะ
โอ้ต้มแล้วนะจะแกงแล้วกะเนาะ
พยายาม
ไป
เอ้าตั้งหม้อรอแล้ว
แต่บ่เดือดเป็นอย่างเขาใส่ได้เดี๋ยวมันก็เดือด
กล้วยแฮมไก่
แต่ของรับเนี่ยมันทำไรเอา
<laughs> อุ้ยมีโลโก้นี่ครับ <laughs> ใจรักกานะครับ
แล้วก็ลูกกุ้ยเลยเด้อ
ลูกกุย ไอ้บุญว่าใส่อีก็ได้ครับว่ะเดี๋ยวมันก็เดือดว่ะ <laughs> มันก็เหม็นกับไอ้มันอยู่ในไฟ <laughs> มันอยู่บนไฟเนาะ
วัน 7-8 วันอ่ะได้
<laughs> น้ำล่างคกก็ไม่ลืมนะครับเด้อ
ปวด
ใส่ตัว
ขาดได้ด้วยนะ
เข้าแบบ
ครับ
ขาเดียวกระโดด ต้องแบบ
เอาละครับตัวนี้เราก็รอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวพอไอ้บุญจะใส่อย่างก่อน
เลย ตัวแล้วครับโรงพยาบาลตัวลุ่ม หมอวิทยามาละ
โอ้ถ้าเสือที่ข้านห้าว่ะเอา
ไม่ใช่มัน
น้ำเดือดแล้วเนาะ
เขาเขียนเล่าปลาหน้าแห้งติ๊กอะ
อันนี้จะเป็นจักจันอ่ะ
แต่เอาแต่เสือเอา
อาจารย์นี่เขากินกันเนี่ย
ป่าให้ลองซุกสักหน่อย
ครับเองเขาได้เลย
กินเนาะจักจัน
ใส่ผักกาดกันได้แล้วตาเนาะ
นี่
กินนะจักจัน
โอ้ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ
อาจารย์นี่หมดปลานี่ทำไมดิดไม้เปี้ยเปี้ยเปี้ยตัวแค่นี้นะบินก็กูเสร็จมาแหลมเอาหมดมาแหลม
ลูกแม่จะเอาน้ำห้าเขาใส่แล้วนะเจ้า
ครับ
กองมาแหลมกันแล้วแต่
คุณป้าจะเอาน้ำห้าใส่ละ
น้ำห้านะเจ้าเนาะ
เอารูปดูเอาพอได้
ครับ
ตกลงกันเนาะ
ตัว
โอ้
คู่ต่อสู้ตกลง
มีคนบางคน
ครับโอ้
กันเนาะ
บอกว่า
นี่โอเคครับพี่เติร์ดโอเค
คอยกินบ่เป็นเด้อว่ะปลาห้า
กินอะไรห้า
น้ำห้าเขาใส่เนาะ
ผมหมายต่อปั๊บปั๊บปั๊บนี่
บางคนบอกกินมันก็ใส่กับกะปิอ่ะ
ถ้าว่า
เจ้าแต่คนเปิดมากิ
ไอ้สีที่ มันหายไปนิดน้อยที่
ครับ คนกินห้าใส่กะปิครับ
ทำปอกปลายมาไหมบ่ได้ยก
แต่โอ้ยหมูขี้ไก่อุ้มกันดังขนาดแต่เอ
บายกันบาย
ได้เออเนี่ยครับ
เออเจ้าจะใส่แล้วนะ
ครับ
ไหมอีกไหมเนี่ย
ผักกาด
ครับผักกาดเมืองเฮาเนาะ
เจ้าก็จะลั่นติ๊กๆเรา
เออ
ผมรู้เลยว่า2 โล 4 2 โล 5
นี่นะครับแกงผักกาดบ้านเฮาก่อนล้ำเอียนี่
สูง
คนที่มากินห้าก็ใส่กะปิก็ได้เจ้า
อ๋อถ้ามากินห้าก็ใส่กะปิ
จะได้นะ
คนมากินห้าก็ใส่กะปิ
แสดงว่ามี
ครับ ขาดผักชีผักอย่างไปน้อย
เจ้าผักจีมันมามีเราเจ้าเนาะ
แม่นช่วงนี้หายาก
เอาแต่พี่ เธอกับพี่นะครับมาเปรียบกันนะไปอ่ะ
โอ้
มาครับมาตีได้ครับมานะโอเค
น้ำเยอะไปหน่อยนี่นะ
ฮะ
น้ำมันเยอะไปหน่อย
อ๋อเป็นอย่างครับแต่เราเขากินเหล้านะเขาซดน้ำ
จามก็ได้นะ
เดี๋ยว
พี่มักไม่มัก
ฮะ กำเนาะขอสักสองเป๊ก
เจ้า
ซุปก็ดี
สักสอง
ครับผม
แต่ว่านี่ไปดูของไอ้เครือข่าย
ทุละ
ใส่
เอานี่พักก็สุกแล้วนะครับเนอเดี๋ยวเราจะมาจิ้มพอ มันหอมกินผักกาดเมืองเขานี่มันต้องหอมแท้ๆถ้าเป็นผักกาดดอกนี่ไปแหมยังนะครับ
พอดีมันมี เขาต้องรายงาน
ขนาด ป้าครับ ได้ตีนะก้าผักกาดก่อนว่า ได้ยัง วันนี้ยิ้มอย่างเดียว นี่นะครับก่อนเปิดวางกับมีด เยอะ
พอได้จีแล้วรู้เนี่ย
ครับ
พ่อขิวกับได้จีอ่ะ
จิ้มพอหน่อย อย่าบอกว่าจางเกลือนะ <laughs> ก็อาจจะโรคไตจะถามหา
จะรุ้งสักครู่แจ้งเข้า0191
ครับ
เอาพี่เก็บเลย
เอ้าพี่เก็ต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 ว่าแต่
แจ้งเข้า0191เชียงรายหรือว่าแจ้งเข้าที่สภ
ได้ตีละ
ครับนี่ใส่ต้นหอมผักชีนะครับเนาะครับ
ได้จีแล้วเนาะ
ครับ
361
ตกลงกันเหรอ
ถ้ามากินห้าก็ใส่
กะปิ
กะปินะเจ้าเนาะ
อย่างเดียวอ๋อ
ได้ตีละ
เอาละกันเนี่ยจะไปจิ้มกันละครับพริกหนุ่มจีนั่นนะ
อร่อย
เนาะ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> เอ๊การันตีไม่ขอการันตีแล้วถ้าหมูนั่นเนาะถ้ามาการันตีก็ฮะขวางนะครับเด้อ
หวังเลยเด้อ
<laughs> ถ้าว่าบัลลังก์ก็ฮะขวางนะครับ โดยเฉพาะตาเสิร์ช
หวังเลย
ตา ถ้าตาว่าบัลลัมนี่ฮะขวางเนอะ <laughs> เขียวว่า
ถ้าให้ว่าบล้ำนะขวางเลย
<laughs> เออ
ต้อง
กินได้ก็ได้นะไม่กินได้ก็เททิ้ง
เอาแบบ
<laughs> เนาะ
แสบๆนัวๆกันนี่นะถ้าว่าบาการันตีกันนะขวางเลย
เออเนาะ โอ้ ครับ อย่าคาเจอมาวันได้ที่วันปฏิเสธ <laughs> นี่นะครับแฟนครับ
ใส่ยาฆ่าเชื้อทุกวันก็ยังอ้วนออกอยู่ติ๊กๆนี่ยังไงนี่
อี เนี่ยแฟนครับถ้าไม่เอวหากับเอวหาป้าเขียวนี่เนาะ
นะ
ป้าเขียวนี่รับรองต้อนรับ
ถ้า ไผ่มีตีอันรถขี้ปุ่มหอม ขอฝากเอามาด้วยนะคะ
แต่แล้วลืมไปตาแฟนครับผมตั้งมาว่าอยากจะส่งไอ้อย่างก็ไอ้
ถ้าได้ยาลดอ้วนขี้ปุ่มนี่
<laughs> กินแบบว่าบำรุงสุขภาพโอ้ไปลืมนะครับแฟนครับติดตักมานะ <laughs> คุณป้าเดี๋ยวจิ้มกำเนาะ
เจ้า จิ้มให้น้อยนะ
เขาว่า
ว่ายัง
เฮ้ยมาดูกินข้าวหรือกินเหล้าวะ <laughs> เนาะ
อันตอนเย็นตอนได้เยี่ยมได้กินข้าวสักหน่อยเจ้า
เอา <laughs> เอาเป็นสโลแกนเนาะ กับยาฆ่าเชื้อ
อยากลดหุ่นสักหน่อยเอาเจ้า
ครับ
กินเหล้ากับแก้มมานะ
อีเอ้ย
เจ้า บะอี้อ่ะ
เวลาอู้อย่างอ่ะพอตักพูดว่ากะเออ
อันนี้ก็อยากลดหุ่นเนี่ย
โอ้ตาเสือกับป้าเขียว
เลยบอกกินข้าวเดี๋ยวเอาลงมาทำแล้วแหละ
ฮักกันดี ครับ
เจ้าเอ็ดนะเจ้าเนาะ
ครับ แข่งผักกาด เมืองเฮานี่มันต้องล้ำแต่นะ
อยากลดหุ่น ลดขี้ผม
กินผักนักๆกินผักนักๆครับ
อ้วนออกจริงๆอ่ะ
เพื่อนว่ามีสูตรของเพื่อน <laughs> กินนะ พระครับ
เอาหมด
กับพริกอันนั้นจะล้ำนะ
นี่กามีอันนี้บ่
เรานั่นแย่กับผมไหน
เข้านี่นะ
โอ้ยกะ
ไหน
เท่ว่ะ
กินมาได้เจ้ากินมาได้
เอา
เจ้าหมูมากเพชรเจ้า
ครับ
ไหนเนี่ย
พริกนี่ก็แนะนำนะครับบดนี้กินไส้มันนะถ้ากินไส้จะทำให้ท้องอืด
ไม่ยัง ฮะ
แน่
กินเบียร์ท่านอยู่
กินตั้งนอกมัน
เจ้า
แนะนำหลายๆสูตร
ถ้าไผ่มีไอ้รถที่ผมรถอ้วนนะ
กินเบียร์
ขอสูตรมาให้สักหน่อยนะเจ้าเนาะ
สมมติว่าป้าเขียวได้เนาะ โอ้ครับแฟนครับได้หันแล้วก็
เจ้า
สมมติว่าป้าเขียวได้หนึ่ง
ที่ผมเนาะ
เออ
กะ
เบียร์
ไม่เงี้ย
มาได้อ่ะมันทำกับข้าวทุกวัน
กินเบียร์
เรากินเบียร์
<laughs> มากินก็มาได้
อยากลดที่ผม
ครับโอเค
เจ้า
ปูน้ำพริกมาได้คร
ไม่ถุงใจัหน่อย
บ จิ้มหน่อยบอกแกผักกาด
นั่นถุงเนี่ย ถุงใส่ถุงเนี่ย
ทำเป็นหมื่นนี่
ไม่อยากอ้าง
นั่นถุงเนี่ยนั่นถุงเนี่ย
<laughs> แกงผักกาดทำเป็นหมื่น
นั่นถุงเนี่ยถุงใส่นั่นถุง
อร่อยนะ
โอ้
เนี่ย
แต่เขาไม่ได้ใส่ขิงเขาขาดขิงมาได้นี่
ขิงกะอ๋อต้องใส่ขิงกะ
ต้องใส่ขิง
อ๋อ
บางคนที่เปิดมากเนาะ
ครับ
บางคนเปิดมากก็ใส่ขิง
ครับแหมเป่าหม
เดี๋ยวนี้กินพริกมาได้บ่ท่า
เนี่ย
เฮ้ย
นั่นถุงเนี่ยใส่
<laughs> ว่าน่าถามกินพริกเนี่ยหยังเผ็ด ครับไอ้
หมูนี่มันบอกใครสอบเพชรละเดี๋ยวนี้
จัดไปครับ เดี๋ยวก็มีรอกอแล้วครับ
เดี๋ยว
<laughs> เอาใจรักการ
จะรักการน่ะ
ถ้าลูกกุ้ย
รอก็ลูกเอ้ยตกโตบนยุงเลย
<laughs> โอ้คุณพูดอย่างนี้มีรอกอนะครับอี
หมูนี่ นะหมูนี่มันจะแยกกับจาน
<laughs>
เปิ่นหักกันจะตาย
มันมีเนาะ เอ๊ะไม่มี
เหมาะขมเหรอ
หมูนี่เปิ่นหักกัน
ฮะ
ขมดิ
ผักกาดเนาะ
ขมจะขมดีนะขม
ผักกาดนี่นะครับ
ผมดิ
ธรรมดา
ผักกาดขมนี่ผักกาดคิวนี่
ผักกาด
ป้าถ้าพออย่างวาซาบิเนี่ย
มันแต่ว่าขมดีเนาะ
เวลาเขากินกับลาบกับซ่านะ
แกงใส่ไก่ทำหม้อนี่
ขมดี
เนาะเออรอไก่ก้านค่ะ
แล้วไก่โจรของกันกันเนาะ
เออตาเสือเขาเองตาเสือ
ใกล้ละใกล้ละ
สมัครน้ำไร
ถ้าแกงใส่
ฮะ
ใกล้ละ
ไก่นี่เข้มข้นกว่านี่
ใกล้แล้วกะ อ่ะก่อนเอาให้หน่อยครับ
ใกล้จะยกนี่นะ
<laughs> ลีลาเยอะโอ้นี่นะครับ
อาทิตย์หน้า33,000ขึ้น
นี่ไก่จน
ถ้ามันก้านเขามาโคแฮม
อ้าวปากก๋อย ถ้าก้าเราตา
เออมันก็แค่ตัวร้อยเองก็
โคแฮมกะก้านของโคแฮมกะ
<laughs> เนาะ โอ้
มันท่ากินโคแฮมไง
แต่
นะ
ไก่ตีนี่ขอแนะนำว่าเอามาเลี้ยงไว้สักว่าน่ะเกินเดือนว่าน่ะกลัวยามจะหายเนอะ
อาทิตย์หน้านี่บอกเลยถ้าเสร็จ33,000ขึ้น
นี่แต่ ใจปั๊ม
มันก้านโคแฮม ชมกัน
เดินบอล
เอากะอีกะ
เดิมพัน33,000
<laughs> ได้ครับตา
อืม
โอ้เราปลาก่อยนะครับเนอะจะส่งไก่มือตาเสือโหสักตัวสองตัวเด้อมาเพาะเนาะ
ช่วงนี้โคแฮมมาได้พอแล้วพอหยอดมันละ
<laughs>
เมียหมดแล้ว
โอ
โฆษณาเลย้
แฟนคลับบอกว่าฮดหน้าบอกเนอะว่ะฮะ
เฟซอะไร
ฮดอยู่นะเนาะ
มีสองต้นนะนะ
โฆษณา
เออ
เป้
เดี๋ยวตายแน่
เมียหินหมดละ
ก็ไก่
เออ
เจ้าไก่
นี่นะครับชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาเขากินเข้ากันไป
กันจริง
แนะนำสูตรอาหารกันไปเนาะ บางครั้งอาจจะจำเจพ่องเนาะคุณป้าเนาะ
เจ้า
แต่ว่าเอาไม่ได้ออกป่าออกดอยเตื้อ
เนาะ
ครับถ้าออกป่าออกดอยแล้วเขาก็ไปเห็นคลิปหนึ่งไปที่ว่าลุย ป้าน้ำมนต์ทำว่า <laughs> อย่าฆ่าเจื้อ โอ้ แล้วร้านมันปิดแต่ก้า
ปี33,000นี่ให้ผมได้ไปตัวกันฮะ
แปลงลำ
ฮะ
แปลงลำ
กลัวไปได้นี่กะ
ได้ยัง
ผ้ากะ
<laughs> ก่อน
ไปอยู่ได้ไปเป็นมือปืนเนาะ
นี่ เปิดตีกัน30,000ไปตัวเก่าไปใส่ร้อยไม่คุ้มค่าหยัง
ความขายเนาะ
เนาะ
ไหนจะซื้อเข้า
เขาก็กินเหล้าท่ากะ
พอมั้ง
เออแม่นอะ
ผมจะไปเป็นกองเชียร์อีบ่
กินเหล้าท่ากะเขา
ไหนจะซื้อผ่านประตูมันเป็น20
ได้
บาทปุ่น ใส่ร้อยบ่คุ้มค่ายัง
เออนะบุญนะ มาชอบเนอะ อินดูอินดูเนอะชนนะแต่มันก็ชอบใครชอบมันเนาะ
มันหนักวงเหล้าท่ากะ
ชอบให้ชอบมันเนาะ
เออครับ
ได้หมด
ฮะ
โอ้เดี๋ยวไอ้เบาจิ้มแกงผักกาดสูตรนี่
บุญ เดี๋ยวก็เลยว่าเออตามไปเนาะ มันไกลนี่ก็มา
นะครับ
เขาการเคี้ยวด้วยแต่สอบกับหลัก
อย่าลาไปนอน
เออ
มันชอบหาเนาะ
สมาเนี่ยผมชอบผักใบเขียวนะครับ
บางทีเนาะ ที่โตบ่ชอบนะ
ครับ
เขียวก็
ผัก
แต่
เลยว่า
เพราะว่าประเภทผักเนี่ยผมชอบหมด
บ่คือได้บ่
ละ
เลยนะครับ
กินของคน
ดีแล้วครับ
เขาต้องเปิดเพลง
เฉพาะ
บ่ได้เปลี่ยนนั้นอย่างก็มะเร็งเต้านมครับ
อะอีเนาะ เขากินกันไปแล้วต้องเปิดอะอีเนาะ ไม่เนาะ
ผักใบเขียวเนี่ยสว่า
เป็นใจเกี่ยว
เขากินกันไป
ผมชอบนะครับ
ครับ
เลยๆเนาะ
โดยจิ้มมันแกงผักนะครับ
ครับ
ใส่ปลาหลิม
เขา
แกงผักกาด
ต้องเปิดอะอีกำนี่
แกงผักกาดใส่ปลาหลิมครับ
แกงผักแกงไม้แกงไส้แกงเขือแกงเหนือแกงใต้
ครับ
แต่ว่ามีรับไม่น้อย
เมนูนี่
ที่ไหน
ไอ้บ่าวครับ
ก็ถ้าว่ากินกันไปเรื่อยๆ
นี่นี่ ฉีกกับกำ
มีให้กินสักคน
ตอนนี้ครับ
พริกหนุ่มจี
ผักนมจีผมก็ชอบนะครับ
จะเอาให้กัน
ครับ
ผักนม
ให้เขานะกันข้างๆ
ผักนมนะครับผักนมจีผมชอบ มากเลยครับ
มันให้อย่าหวานดิพริกหนุ่มเนี่ย
ครับ นี่นะครับ
มันให้มาเผ็ด
นมจีเนาะ
ครับ
ผมชอบประเภทผัก ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ผักเพราะว่าผักนี่สามารถมัน
โอ้
แก้โรคได้นะครับ
บำรุงร่างกายตัว
แม่น
บำรุงร่างกายแก้โรคแก้อย่าง
วิตามิน
เป็นวิตามินเป็นหลายอย่างครับ ผักใบเขียวครับ
แต่เว้นอย่างก็ <laughs> หยอดคะ
ครับ
อย่างว่าช่างเห็นเก้า
หยอดมันก็เด็ดขวาง
แต่ยอดผักนี่บ่ได้นะครับ
หยอดมันก็เด็ดขวางให้เนี่ย
คนเป็นเก้า
ถ้าคนเป็นเก้ายอดผักกฐินยอดผักเนี่ยบ่ได้ครับ อันนี้นี่ผักใบเขียวนะโอเคครับ
กรดยูริกมันสูง
ครับ อันนี้ผักเป็นผักกาด
ครับ
นะครับ
นะครับขึ้นเมือง
ยอดก็
พริกหนุ่มจี
พริกหนุ่ม
พริกนมจีครับ
ครับ
ผมชอบครับ
ไข่จะหวานเนาะพริกหนุ่มเลยนะ
โอ้ล้ำ ได้กิน ได้กินเผา พริกเผานะครับพริกเผาได้กินพริกเผาล้ำครับ
ครับ ของทานเนาะ
พริกเผาทานนะครับเผาทานล้ำครับ เยี่ยมครับ
ลองเถอะลองให้เปิดไปลองเงี้ยพอ
โอ้การันตี ป๊าด นี่นะครับ เจ้าพ่อก็บ่ชอบกับยาฆ่าเชื้อกับข้าวอุ่นเนาะ
เหลือกระตินป่าให้
เหมาะ ครับ ฮะ
เหลือกระตินป่า
โอ้ เอาเดี๋ยวเป็นอย่างครับว่าเดี๋ยวเขาล้างหน้าไปเราใส่เมนูหน้า
เหลือกระตินป่าพักก็อย่าหมดแล้ว
เราล้างหน้าไว้ ใส่เมนูหน้านะครับเด้อครับ
ประหยัดป่าเนาะ
อ้าวสอบประตูที่ผมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวฆ่าเชื้อกันนะครับแกงผักกาด <laughs> อย่าลืมยาฆ่าเชื้อ นะครับบดีหว่านะครับ
เอาหมด
ไปดูกินเหล้าเลยไม่ใช่นะครับ พวกเขาอัน เปลี่ยนสเต็ปเนาะ
ครับ
กินทุกอย่างฆ่าเชื้อ
แต่
ตามสโลแกน ทีมงานเมียหน่ายกับยาฆ่าเชื้อ โอ้กำ ฮะนั่นอย่างโอ้พี่หนุ่ม มักเต้นมากกว่าโอ้
พี่นุนนะครับ
ครับ
มักเต้นมากกว่า ก็น่าต้องปูเข้านะครับเออ
ท่านนะครับ
ถ้าไปเจอแกเพชรมูก็ไปเนอะ
ล้ำครับ
ครับ
ล้ำ
แต่
ยี่เจอแกนหวาน
สุดยอดนี่นะ
แต่มันบอกว่า พริกเนี่ย มันมีประโยชน์ เฉพาะข้างนอก
หลายอย่าง
ถ้าข้างในเนี่ย ข้างในที่เป็นเม็ดเนี่ยมันจะทำให้ท้องอืด ก็ฉีกกินเฉพาะอีพอละครับแต่ ได้เหรอ
มันก็มีรสชาติกะ
ไอ้ มันมีรสชาติมันอยู่แต่ว่า มันเหมือนพริกแด้ถ้าพริกนุ่มนะ
ของมีประโยชน์ก็มีประโยชน์เนาะ
โอ้ยเหรอลองกินว่าไข่มักพริกนุ่มแล้วไปกินเป็นเม็ดแล้วก็กินในด้วยเนี่ย จะให้ท้องอืดมาก ถ้าเป็นพริกขี้หนู พี่ สามารถกินได้ เพราะเม็ดมันบ่อืด ลำแต๊ลำว่าพริกแด่
อันนี้ครับ
กินแล้ว
อันนี้ของไอ้บ่าวก่ะ สด ไอ้บ่าวชอบพริกสด
กินแล้วบนนะ ไปกินแล้วให้แต่ไอ้หมูก็ไหวแล้ว
จะไปลืมเลยครับ พริกแด่จี่เหมาะ พริกหนุ่มจี่ต้องเอาในออก
เอาบน
ผ่านะครับ
เอาเหมือนหาใหม่ให้เลยเนาะ
โอ้ โชว์กินพริกแด่เม็ดเดียวบ่ได้ ป้าเขียวฮ้อนตาก โอเคนะครับ
ห้องเนี่ย
ขอบคุณป้าเขียวนะครับเนอะ วันนี้ ป้าเขียวครับ ขอบคุณนะครับ
เจ้า
แนะนำสูตร
ขอบคุณค่ะ
แนะนำสูตรแกงผักกาดเนาะ
เจ้า ลองมาทำผ่อเนอะเจ้า
ครับ ผักกาดบ้านเฮา
วันนี้กินนั้นมะเขือพวงไปหลายละ
รับรองว่า
เต่งตึงเหมือนเดิม
ปุ้นเนอะ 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 ตาเสริฐ
หน้านี่เด้ง
ลดความเหี่ยวย่นเนี่ย
เนาะ แต่ต้องกินสดๆ แบบเปิ้นว่ากินวันละ 10 เม็ด จะมีประโยชน์มาก
ลดความเหี่ยวย่น
บะเขือพวงหรือบะเขือ บะแขว้งนะครับ ครับ โอ้ ขอบคุณทีมงานนะครับ ขอบคุณไอ้บ่าวด้วยนะครับ วันนี้แวะเวียนมาจิมเนาะ ปุ้น คนหล่ออยู่ปุ้น ป้าด บ่มีไผเหมือนอะ
ไหนคนหล่อ
สูงโปร่ง จมูกโด่ง ขาวจั๊วะ ตี้ขาวนี่ผมเนอะ แซวตาเสริฐเล่นๆ ไป ทีมงานเฮาเนาะ
มีไฟอยู่
ครับ ไฟ มีก่อ โอ้ ถ้ามีไปเตียวได้เลย
มีจะได้ในปุ้นเนาะ
ไหน โอ้ เต๋าปุ้น
ในเต๋าเนาะ
โอ้ ไฟแรง
ในเต๋าปุ้นไฟ
ห้ามเกิน 220 เนอะตา กำอั้นจะช็อตนะ โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามเนาะ เข้ามาหื้อกำลังใจ เฮาก็ทำกับข้าวกั๋นไป อู้กั๋นไป สนุกสนานเนาะ บ่ได้ซีเรียสนะครับ เนาะ บ่ได้เครียด คนบ้านเฮานี่เปิ้นถึงว่า กิ๋นกับปี้กับน้องมันต้องม่วนม่วนเนาะ บ่เกินนี่นะ
อู้กั๋นลงส่งกั๋นปอม่วน
นั่นครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่ โอเคนะครับ แล้วคลิปหน้า
ยังว่าเนอะเจ้าเนาะ
ครับ
มาซีเรียสกั๋นม่วน
คุณป้านี่สุดยอดนะ
ถ้าสดชื่นก็โอเค
เนาะ
เจ้า
เนาะ อายุบ่ถึง 100 คนนะ
ครับ แม่น เนี่ย ตาเสริฐก็บอกว่าคนเฮาอายุบ่ถึง 100 สักคนอะ
แต่ว่าสร้างคุณงามความดีไว้กับลูกกับหลานไว้ปอละ
ครับ เนาะ โอ้ ประทับใจนะครับ ตาเสริฐป้าเขียว
นี่ไงสดชื่นอีกอะ ถ้ามีนี่มันสดชื่น
<laughs> ฮะ วันเพื่อวางมาได้
อย่างนี้ไม่จน
วันนี้เบาเนาะ
ฮะ
เบาเนาะ วันนี้เบาๆ แหละ
เบากะวันนี้ วันนั้นตะวิดหน่อย ตะมันก้อยอะ
โตดก็ก้อยเนาะ
ตะ
ห้ามโตดคน โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม
บาย